สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเห็นรูปเป็นรูปเป็นร่างเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ เดี๋ยวดูนะครับว่าในช่วงพรีซีซั่นนี่รูเบน อมรินจะทำอะไรกับทีมชุดนี้บ้าง หลังจากที่ได้นักเตะอย่างทางด้านคุนย่านะครับแล้วก็เอมโบโมเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อย รวมถึงดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างทางด้านเดียโก้ลีอองด้วยลีอองนี่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงของการฝึกซ้อมนี่หลายๆคนก็ชมนะครับว่าเออผลงานดีเหลือเกิน ในขณะที่คุณย่านะนี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับรวมถึงเอมโบโมด้วยเดี๋ยวผ่านการตรวจร่างกายนะครับเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเดี๋ยวเราก็คงจะได้เห็นเขาช่วงที่ไปทัวร์พรีซีซั่นนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องของขาเข้าดีก็ยังคงยังไม่อยู่แค่นี้นะครับจะยังคงมีมาเรื่อยๆนะฮะที่ขาออกฝั่งของเซอร์จิมก็ออกมายืนยันนะครับว่าให้รูเบน อมรินีตัดสินใจเลยนะครับก็ในเมื่อบอกว่าไม่อยากจะใช้นักเตะที่เราคุ้นๆกันอยู่แล้วนะ ก็ตามสบายนะครับคือไม่ขวางนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะได้ราคาที่มันดีๆสักหน่อยนึงรูเบน อมรินเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะพลาดอีกแล้วนะนะครับฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ แฟนแมนยูก็หวังว่าฤดูกาลที่ผ่านมาดีจะเป็นฤดูกาลที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรคงจะไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่านั้นอีกแล้วนะครับจากนี้ไปนี่กราฟมันควรจะเป็น curve ขึ้นนะครับมันควรจะเป็นขาขึ้นกลับมาได้แล้วจะว่าไปแล้วนี่ก็ค่อนข้างจะลงตัวนะนะครับสำหรับนักเตะในตำแหน่งกองหลังนี่แมนยูก็คงจะไม่เซ็นสัญญากับใครอีกแล้วมิดฟิลด์ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับตอนนี้ที่ยังคงมีข่าว อย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของผู้รักษาประตูครับกับเรื่องของทางด้านกองหน้านี่แหละครับ แต่ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็พอจะเห็นแล้วนะครับว่า ทางฝั่งของรูเบน อัมรินียังคงได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากเซอร์จิมอยู่ครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่ออกมายืนยันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กำลังพิจารณาในดีลของทางด้านมาร์ติเนส ตอนนี้นี่ผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่าเป็นเบอร์หนึ่งของแมนยูนะครับต้องการอยากจะได้คือเขามีการระบุครับว่าถึงแม้ว่าโอนาน่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ก็ตามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านเอมี่มาร์ติเนส โดยผู้รักษาประตูชาวไอนาคนนี้ก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะครับตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่เขาต้องการอยากจะย้ายออกจากทางด้านแอสตันวิลล่าและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องการอยากจะได้ผู้รักษาประตูคนใหม่ด้วย โอนาน่านี่ก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับในช่วงของการฝึกซ้อมตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะน่าจะเจ็บยาวครับแต่ว่าข่าวล่าสุดบอกว่าอาจจะไม่ยาวนานสักเท่าไหร่ก็ได้แล้วอาจจะกลับมาเร็วกว่าที่คาดแหมอันนี้ข่าวร้ายเลยนะโอเคอันนั้นช่างไปครับอย่างไรก็ตามฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ออกมาระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กำลังมีการพิจารณานะครับในการที่จะหานักเตะไปสลับกับทางด้านมาร์ติเนสครับ ในฝั่งของแมนยูนี่ก็กำลังมีการพูดคุยกันนะครับว่าเอ๊ะจะเอาใครดีครับไปสลับกับทางด้านมาร์ติเนสจริงๆแล้ววิลล่าเองก็อยากจะได้นักเตะแมนยูหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านมาคาร์ฟอร์ดก่อนหน้านี้นะครับมีทั้งทางด้านกานาโชด้วยเจดอนซันโชนี่ก็เคยมีข่าวด้วยเช่นเดียวกัน ปัญหาเดียวนะครับที่แอสตันวิลล่าอาจจะเป็นกังวลนะครับก็คือว่าถ้าหากมีการสลับตัวนักเตะกันแล้วเนี่ยเรื่องของค่าเหนื่อยนักเตะแมนยูจะเอายังไงครับเพราะว่านักเตะแมนยูแต่ละคนนี่รับค่าเหนื่อยโหดเหลือเกินครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีอาจจะต้องยอมควักเนื้อก็ได้นะบางส่วนครับส่วนเรื่องค่าฉีกสัญญาตรงนี้บอกแล้วก่อนแล้วครับว่ายังสับสนกันอยู่นะครับมีทั้งแหล่งข่าวที่บอกว่ามีกับแหล่งข่าวที่บอกว่าไม่มีนะค่าฉีกสัญญา ยี่สิบห้า ล้านยูโรแต่ไปไล่ดูฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่เขาไม่ได้มีการพูดถึงในเรื่องของค่าฉีกสัญญาของเอมี่มาร์ติเนสเลยนะครับ แม้ตอนนั้นก็คุยเล่นๆนะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าหากมาร์ติเนสมานี่แมนยูมีมาร์ติเนสสองคนเลยนะนะครับมีทั้งผู้รักษาประตูแล้วก็มีทั้งกองหลังดีนะแมนยูไม่เอาอีกหนึ่งมาร์ติเนสมาจากทางด้านอินเตอร์มิลานด้วย ผลงานระดับ ชาติดีต้องบอกนะครับว่าสุดยอดแล้วล่ะนะครับทั้งแชมป์ฟุตบอลโลกกับอาร์เจนตินานะครับแล้วก็แชมป์โคปาเดเลถึงแม้ว่ากับแอสตันวิลล่านี่จะยังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ก็ตามนะครับแต่ว่าเขานี่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของวิลล่าวิลล่าถ้าเสียทางด้านมาร์ติเนสมานี่ก็ถือว่าเสียหายเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าในเมื่อเจ้าตัวนี่ไม่อยากจะอยู่แล้วเนี่ยก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะนะครับ เจดอนซันโชนี่แหมฮอตเหลือเกินนะครับตอนแรกนึกว่าจะได้ย้ายไปอยู่กับยูเว่แน่ๆแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปก็ได้ Nottingham Forest มาแล้วครับ แหมนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นทีมที่สร้างความเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแหมก็แอบลุ้นลึกๆเหมือนกันนะครับว่าตอนจบซีซั่นเนี่ยจะสามารถทำมหากาพย์เหมือนกับทางด้านเลสเตอร์หรือเปล่าครับคว้าแชมป์เนี่ยแต่ว่าแหมก็ไม่ไหวครับยืนระยะไม่อยู่ครับ อย่างไรก็ตามยูเว่ยังคงเป็นตัวเต็งนะครับในการที่ได้เจดอนซันโชแต่สถานการณ์นี้อาจจะพลิกผันก็ได้ เดอะซันนะครับได้ออกมาระบุว่า Nottingham Forest ต้องการอยากจะได้เจดอนซันโชไปแทนที่ของทางด้านแอนโทนี เอเลนกาซึ่งย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอเลนกานี่ก็อดีตนักเตะเก่าแมนยูนะครับ ตอนนี้ฮัมฟอเรสต์ก็คือแบบเอาสเต็ปเดิมเลยครับเอเลนกาอยู่กับแมนยูไม่ประสบความสำเร็จงั้นมาอยู่กับพี่นะพี่ก็มาปลุกปั้นนะครับเสร็จแล้วก็ขายได้กำไรด้วยเจดอนซันโชเหมือนกันนะอยู่กับแมนยูปีกเหมือนกันด้วยนะครับไม่ประสบความสำเร็จไงงั้นมาอยู่กับ Nottingham Forest ก็พอดีเลยมาแทนที่ของทางด้านแอนโทนีเอเลนกาอาจจะมาฝึกกันสักปีสองปีแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นนี่ Nottingham Forest ก็อาจจะขายนะครับแล้วก็ฟันกำไรอีกก็ได้ เจดอนซันโชนี่คืออายุยังน้อยอยู่นะครับแค่ยี่สิบห้าปีเท่านั้นเอง Nottingham Forest เนี่ยกำลังวางแผนนะครับที่จะดึงเจดอนซันโชนักเตะส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่ทีมครับ โดยเจ้าของสโมสรของทางด้าน Nottingham Forest นะครับทางด้านมารินาคิสเนี่ยเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ยังไม่ทราบนะครับว่าข้อเสนอที่ยื่นมาเนี่ยจะเป็นยังไงครับ โดยเขามองนะครับว่าเดี๋ยวเอาเจดอนซันโชมานี่เจดอนซันโชน่าจะกลับมาอยู่ในฟอร์มอะไรที่ดีที่สุดของเขาอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะสเต็ปคล้ายๆกับตอนที่ย้ายไปอยู่กับเชลซีนะครับเรียกความมั่นใจเอามาทำงานกองกลางนี่ร่วมกันกับทางด้านมอร์แกนกิฟไว้ครับ แถมรายงานข่าวยังมีการระบุนะครับว่าเจดอนซานโชนี่ถ้าหากมี offer น่าสนใจเข้ามานี่เขาต้องการที่อยากจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อนะครับไม่อยากจะย้ายออกจากอังกฤษครับงั้นก็เดี๋ยวรอดูนะครับข้อเสนอที่จะมีเข้ามาของทางด้าน Nottingham Forest ครับแม่ไปไปมาๆเจดอนซานโชนี่ทำไม super hot สักขนาดนั้นล่ะเนี่ย เรื่องศูนย์หน้านะครับตอนนี้แมนยูนี่กำลังทำงานนะครับอย่างหนักในการที่จะดึงนักเตะศูนย์หน้าหมายเลขเก้าเข้าสู่ทีมครับคือถ้าได้มาศูนย์หน้าหนึ่งคนนี่ครบเลยนะครับ เป็นคุณย่าเป็นเอ็มโบโมนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าศูนย์หน้าที่แมนยูกำลังคุยตอนนี้มีอยู่สองคนนะครับก็คือเบนจามินเซสโกกับโอลลี่วัตกินครับอ่ะคุยสองคน พร้อมๆกันไปเลยอ่ะนะครับดูว่าใครเนี่ยจะยอมย้ายมาอยู่กับแมนยูแล้วทั้งคู่นี่ก็อยากที่จะย้ายออกจากทีมอยู่แล้วนะครับหลายๆสโมสรนี่ก็ตามจีบด้วยแต่โอลิวัตกินนี่บอกไปแล้วนะครับว่าอยากจะย้ายมาอยู่กับแมนยูด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าแมนยูอาจจะมองว่าเอออายุเยอะไปนิดนึงนะครับ เบนจามินเซสโกชื่อนี้นี่เกือบจะได้ย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลแล้วนะนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลนี่แหมเปลี่ยนใจครับไปเอาทางด้านวิกตอร์ อิคิวเกเรสครับ อายุ ยี่สิบสอง ปีโอ้คนนี้นี่คือ อายุน้อยครับยังสามารถใช้งานได้อีกเยอะราคาค่าตัวไม่ได้แพงด้วยนะครับตอนแรกนี่มองว่าโอ้โหน่าจะระดับร้อยล้านอ่ะแต่ว่าไม่ใช่นะครับคาดว่าถ้ามีการย้ายทีมนี่ไลป์ซิกคงจะขายอยู่ประมาณสักหกสิบเจ็ดล้านก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับทั้งทางด้านคุนย่าทั้งทางด้านเอมโบโมนะครับรวมถึงฝั่งของทางด้านเบนจามินเซสโกด้วยโอลิวัตกินเนี่ยราคาน่าจะถูกกว่านี้หน่อยนึงนะแต่โอลิวัตกินนี่แหมถ้าแมนยูจะไปเอาก็น่าจะคุยเรื่องของการสลับตัวแลกเปลี่ยนกันน่ะ รูเบนอมรินนี่มองว่ายังขาดนะครับนักเตะศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ครับผลงานของทีมนี่ยิงประตูได้แย่มากๆฤดูกาลที่แล้วกับฝั่งของอาร์เบไลป์ซิกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับทางด้านเบนจามินเซสโกก็เราเล่นไปทั้งหมด สี่สิบห้า เกมนะครับยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูส่วนฤดูกาลก่อนหน้านั้นลงเล่นไป สี่สิบสอง เกมครับยิงไป สิบแปด ประตูก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวนะครับค่าเฉลี่ยดีก็ประมาณเกือบๆยี่สิบ ลูกนะต่อหนึ่งฤดูกาลและเป็นนักเตะที่สูงด้วยนะแหมถ้าแมนยูคือได้คุณย่าได้เอมโบโมแล้วก็มาครอสดีๆแหละแล้วก็มีทางด้านบรูโน่อีกคนนึงเนี่ยแหม เราอาจจะได้เห็นแมนยูสไตล์ยุคดั้งเดิมก็ได้นะนะครับเปิดบอลออกปีกเนี่ยแล้วก็ครอสเข้ามาครับมีศูนย์หน้าร่างโยงอย่างทางด้านเบนจามินเซสโกเนี่ยคอยจบสกอร์ครับ แต่ว่าการซื้อศูนย์หน้าคนใหม่ของแมนยูนี่คือจะต้องรอดูก่อนนะครับว่าแมนยูจะปล่อยนักเตะส่วนเกินออกจากทีมได้เมื่อไหร่นะครับจึงจะสามารถเดินเกมต่อไปได้แต่ว่าอ่ะก็ต้องยอมรับนะหลังจากที่ด่าทีมเจรจามาเยอะนะครับช่วงนี้ทำผลงานดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการผ่อนจ่ายเนี่ยเออน่าจะน่าจะทำอย่างนี้ครับก็รู้นะครับว่าไม่ได้เป็นทีมเงินถุงเงินถังแล้วโอเคยอมจ่ายแพงขึ้นนิดนึงก็ได้แต่ว่าขอผ่อนจ่ายครับเคสของทางด้านเบนจามินเซสโก้ก็อาจจะเป็นเช่นนั้นด้วยก็ได้ครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเราอาจจะได้เห็นศูนย์หน้าหมายเลขเก้าคนใหม่เร็วๆนี้แบบเซอร์ไพรส์ก็ได้ครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ